สาบายดีสาบายดีตอนคํำพี่น้องมือแรงที่ต้มข้าวเปียกข้าวกินเนออันนี้ก้อนเลือดทุเจ้าปล่อยต้มก้อนเลือดก่อนเพราะว่าเขาไปซื้อตลาดนะเลือดมันยังดิฟมันสิขาวตอนนั้นเขาต้องต้มเลือดนะมันซุกโกนเลือดซุกแล้วคอยจ,จ,จกกังจีมาต้มข้าวเปียกมาติดตามทำกันเด้อสูตรเก่าเจ้าเดิมพี่น้องข้าวเจ้าคนข้าวเหนียวแซ่้เยียมห้อยมันสีไวต่อเวลาหเห็ดกินเพราะว่าเขาเข้มันในเลยเอาลงไปต้มก็บพระมันหาฤทธิ์ทีก็ได้กินโล ันนี้คือสูตรเด้อสูตรต้มเข่าต้มต้มข้าเปียกสูตรถอยเองก็ซื้อกระดูกมงูมาสองโลพี่น,อน3 3อ้องไปกินซ้ำซ้ำพอในลูกก็เลยว่าสิบอต้มหลายสิต้มในวอยหนึ่ง,ก,ง,ง,ก,ก,งกระดูกประมาณรึ่งโลนี่แหละพวกเกินโลนี่ก็กินมืเบิร์ตสักว่าลูกกว่ากระปิกินประเภทกระดูกนี่นะกินแต่เขา่ากินแต่ลูกซีนก็เลยว่าเอาเครึ่งโลซักซื้อมาไว้อ่อมในแกง เป็นนาำมูเนาะอย่านี้นะไปซื้อมาจากตลาดนะให้เขาวผักไห่จำริษเลยเดสุจริตเลยผักตอนนี้เนาะพอดีเก่งอนะล่างเนี่ยจะนอนคอยอสีไปต้มถชาให้เลือดก่อซุปก่อนไปไปสุจริตสิพาไปเก็บยอดค่ะค่าน้อยคอยปลูกมือก่อนนะก่อยไปส่องบอกุกคอยเห็นอยู่แต่คอยยังไม่ทันเก็บมือนีคอยสีไปเก็บสุจริตเออหามโม ม้งยังเดดเด็ดพูดนะแดดแท้เด็ดวะปูู่เป็ดไก่กะตัดหน่ะแต่คือว่าเป็นแปรน้อพี่น้องเนาะพวกรอยตัดหน่ะซอกซาบมือถึงแล้วพูดก็ขาคอยสิไปเบิ่งไปเบิ่งยอดขาพี่น้องยอดขาเฮาสิได้จะกลับเรือมีคนมาดึงอะไรบอกนี่เมื่อวานนี่พวกรอยตัดหน่ะเป๊ด ออก็เอาหนาไปกองใส่ต้นไม้ให้มันเป็นห,ห่มใมเป็นฝุ่นเนาะนี่นี่เออเบื้องขึ้นจะคอยดีดึงยอดขาก่็เด้อก็มีบัวลายนะพี่เจ้าจงเมียนกับจงเมียนกับได้ดึงคือเก่านีน่ยอดคางามงามนี่ขาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อดึงมันก็ได้จงเมียนมันกันใหญ่พี่เจ้โอ๊ตไปกัปป ừ, นกีพงกดกีพังดูนะครับ อายุกอหนึ่งลัวคอยตัดตัดวนันตัดถึโอ้มหืม เ,เ,เดี๋ยวยืนกดารถาง เจ้าเอ้ยนฮะได้ยูซับเนี่ยกำหนึ่งได้มือละกำเด้อมันก็ออกบโบลายเนาะเนี่ยนะกำเดียวเออได้กินหมดเสียงคันหกเออเอออยู่นดิอ๋อได้กำเดียวพี่นะ้องกำเดียวกำเดียวปปเมื่อวันกำเดียวเขะรอไม่รู้ว่ะกิน แป้งขอกไก่พี่น้องเอ้ยหลอกยุหลอกแต่ทางเงปมาจึงปืนถ้่ว่าโจนเขาไปเอากับมีค่าซ้ำเก้าก็เลยให้พัวมาเอาหนะน้มักจับนี่เกี่ยวจากซองหอมนี่ให้คนรอดเขาบ่ได้อะนะพอให้มันเห็ดหากันน่ะไปชิทวงเวลาไปไหนสุดก่อนมีเป็ดเสียเห็ดยังเลยเห็ดพอกกะบเธอคอยกับบกเขาใจโ่มากไม่เห็นยังพอกกะบเธอเห็นยังเห็นมันเละเอาระ นอยลีลาค่ะแม่นอยลีลาก่ะแมาทุญยากรสบายดีก่อนสบายดีงามๆสบายดีเอาจับกล้องให้แม่เนี่ยอย่าให้เห็นมือเด้อลูกด้วยไหมจับสอยปลาดึ้งแข่งเลยเฮ้ยดึ้งเข่งก่อนทุกคนดึงยาวเลยเละเกี่ยวแบบเดียวตัดแบบเข่งแบบเดียวเลยต่อปอนโต้ทุกคนดึงเงาแบบเดียวเลยจัดแป๊กนังพี่น้อง พอมาวะง่ายกันได้เนะแถวเราปีน้องเลยเอาน,นามักจับมานะใส่บางสองวางตัวนี้ตีกันตีลูกเพราะว่ามันคนมันหลอดได้เดยแล้วๆะไรซึ่งว่าเห็ดยูให้กินบันนนตน่น้องหม้อต้มกะปีย่ก่อนมาแต่เห็ดอนะแป้งของกายเพระาะว่าฝนแล้วทางนี้ ก็จเอาเขาลงได้ป่ะเขากัจะแซ่เนี่ยเมียมหอยนะก็เสกเขาบักแยรายเจ้ากินทอดบะเอินสาก็เป็นหย่งนัเนาะออจะจริงหรอยั่งยั่งอยู่ด้คขะว่าแต่เอาสมันละปุ๊ยาอะ เราเหนื่อยแล้วส่กระโลดไปจะทาให้แกเข่าซุกพี่น้องเอ้ยตายแต่เตข่าในจะเป็นซุกสำเร็จเลยคอยใส่ขานอใส่อะนะเกลือใส่ชูรสใส่น้ำตาลเหนี่ยมหอยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วแล้วพงวได้บาทโอ้โหพอลืมยังพอลืมซื้อหมดเพชรเจียวพี่น้องเอ้ยพันออกไปซื้อได้สุกแล้วสุกแล้วพงได้พงได้เลือดได้คอยตบยับหอยได้พี่น้องได้คอยเอาลงเลยึ๊บโอ้ย oh,

ปากกาปากกาปะวันน้กางสลัดวันนี้ก็ลืมลืมซื้ออีกินน้อยรลอยได้ห่อนี่ลูกห่อนไะมันลวกปากไะมันมันลวกครับเปาเปาเปาลูกเปาอย่างเงี้ยมันลวกปากเจ้าลูกเจ้าโดยลูกโดยโดยโจยเ้ายโดยโดยเก่งยี่นี้สักอือือเย็บแซ่บบลูลอร่อยอร่อยลูกค่ะปะอร่อยนะตาบ่าวทาซามากินยังลูกกินครัาปิอาได้เออดีดีเลยลูกมาเย่ามพุนี่ผู้ใจ อืนังอืมอร่อยนะชี๊ดเจ้าอร่อยนะโอ้ยแซ่บหลายนลกแซ่บบะโลอืมหืมอ่อนอ้อนเป่าได้โอ้ยเป่ายังฟื้นเลแต่อืมเออคอยเป่าคอยเป่า แม่บอสอะไรกะตามเด้อที่กับเปลี่ยนเนน้อยเุป้าาอากินกเปลียน้ำ้มน้อยเด้อี่กเปลีน้ำ้มน้อยไม่ใส่เน่ใส่เน่ยใส่ตัวนี้เด้อมอใจตัวนี้ใส่ตัวนี้ด้วยพอนี มันจีแบ่มเีบเซบ่มเบอยู่แล้วสีมือแม่แซ่บอยู่แล้วมาคุกันมาพี่น้องมากินข้าเปียกน้ำก้อยเด้อเฮ้าเห็นก่อยถว่วบางใหญเต็มถวย่ยแม่แหงใหญยอะอืมบลอร่อยเนาะจุจัอร่อยปะอร่อยแม่อรอกินเลยวอยเจบพี่น้อง สองโป๊ะก so ินลูกกินอะไรกินอะไรลูกแับไล่จับไลป๊ปพีพี่น้องจะกินยังแป๊ซี่อยากกินเป็ดเทียนเปปดเทีืน มันจะเป็นเลือดเกินแต่เลือดหน่อยเอเลือดองก่เกินเนี่ยเ Rồi bóng ngay Chào Rồi <cười> <cười> เปล่า,ารเราไม่เห็นจตาพี่น้องเบบีไม่ใช่อีกน้อยหนึ่งไม่ใช่อ,อีกน้อยหนึ่งกินข้าวก่อนใช่อีกน้อยหนึ่งจะทำไงตั้งให้กินข้าวก่อนโเค

Oh, มันยุ่งง่าตไม่อร่อยเป็นบะหมอน

ข่อยเพชรชุมเจ้าอรดอยอรอยเราออ่านเนะน้กินแต่เป๊ซส่ปะนี่เอากินเป๊น่อยหนึ่งาก็กินครับอืมออนจังจั Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ mẹ những nè

เออตุอยป่าเอาอะแคมักลูกป่าเอาอ่อมมาะออ <How did. S 2> เอาเดชแม่ก็ได้นั่นเป็นสิลงไปไปยังบ่ทันกินเนาะก็ใส่มันเย็นเนาะแต่มาชอนเถื่อนแล้วก็กินหลายลูกอร่อยมากป่าเอาเอามาแล้วเอ็มเลยเอ็มเลย กินมวนมืนนี่แหมไม่เอาห้องเรียนเรากินเหมืดนกยวกับขบวนอะไรกินกับขบวนอะไรกินกับขบพัดไม่เอาเรียนกักินกับขบพัดเจอไม่เอรียนกินกับยังโลกินกับขบพัดบอเบอมเต้ไหมแม่เป็ดไม่กินน้ำเรากินในน้ำไปเอาตรงมาไม่ใส่น้ำลงไปบอกไม่ใส่น้ำแป๊บี่น้ำก่อน พี่เตมอนแม่พี่ยังอยู่พี่ยังอืมอืมเขนุองไปเยอะแยะจะเอามือจะเอามือเอาที่แม่อือ้ม เพ็ดเลยนะเพไหลเพดไหน้ำัวน้ำตาออกอจบไว้เพ็ดอีเลยออกเพ็ดอันนี้เต็มถ้วยม้ด ติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาเน่เด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งโฉมมาลำรวยเด้อถือหัวเราหกตัวเด้อพี่น้องเด้อยวผมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง